ยูคุง ใช่ไหม
น่าตกใจนะเนี่ย ฉันไม่คิดว่านายจะรู้ไวขนาดนี้ สะใภ้ล้มเหลวเลย
ไม่เซอร์ไพรส์อะไรหรอก
ฮ่า
แล้วก็ มันอาจจะหยาบคายเกินไปที่จะพูดกับเธอตรงๆ ฉันไม่ได้ยินข่าวคราวของเธอเลย และทำไมวันนี้เธอถึงได้
ที่ฉันมาวันนี้ ก็เพราะมาดูตัวกับฮิเดะ ยูคุงยังไงล่ะ
โอ้ ใช่ นั่นสินะ ไม่ได้การ พอไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว สมองมันก็ไม่ทำงานเลย
โห ทั้งสองคนรู้จักกันด้วยเหรอ
เฮ้ย ที่มีคำพูดแปลกๆจากโทรศัพท์เมื่อตอนนั้น เพราะปู่เตรียมเรื่องพวกนี้ไว้เองสินะ
ทั้งสองคนคงจะมีเรื่องที่อยากจะคุยกันใช่ไหม ค่อยๆพูดค่อยๆคุยกันไปอย่างช้าๆนะ
ถ้าอย่างนั้นพวกเราขอตัวก่อนนะ เดี๋ยวจะเกะกะเปล่าๆ
เออ สวัสดีครับ โคโนเอะชุยจิครับ
<laughs> ฉันรู้
นั่นก็จริง
ถ้าอย่างนั้น ฉันเองก็จะขอแนะนำตัวด้วย คาราซึมิยุยกะค่ะ ยินดีที่รู้จักนะ
โอ้อ๋อ ทางนี้ก็เช่นกัน
ฉันไม่ได้เจอฮิเดะคุงมาสักพักหนึ่ง นายโตขึ้นมากเลยนะ
นี่เป็นตะลุงหรือไงเนี่ย ฉันเผลอตัวตาน้ำไปจนได้
แล้วก็ นายเท่ขึ้นมากเลย
ขอบคุณ ฉันขอโทษที่เข้าใจผิดนะ นาย กลายเป็นสาวสวยมากๆเลยละ
ฮิฮิ ขอบคุณ
นี่คือคำพูดจากใจจริง
ในตอนนี้ นายจะเข้าใจผิดว่าฉันเป็นผู้ชายอีกไหม
ฉันสงสัยว่ามันจะเป็นคำพูดที่ยอมรับในทางสังคมหรือเปล่า ฉันขอโทษจริงๆ
<laughs> นายไม่จำเป็นต้องขอโทษขนาดนั้นก็ได้ ในตอนนั้นฉันเองก็จงใจทำตัวเหมือนเด็กผู้ชายด้วย ตั้งแต่เด็ก คุณยายของฉันท่านเข้มงวดมาก และฉันเองก็อยู่ในวัยต่อต้านอีกด้วย
ชื่อก็ด้วยเหรอ
เออ ยุยกะ ก็ออกจะเป็นผู้หญิง แต่ฉันเองก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกัน ในตอนนั้น ที่ฉันได้ออกไปเล่นกับฮิเดะคุง ฉันมีความสุขมากๆเลย
ในตอนนั้นฉันเองก็รู้สึกขอบคุณเหมือนกัน แต่ร่องรอยของยูคุงในตอนนั้นไม่เหลือแล้ว ฉันสับสนเรื่องอื่นนอกจากเรื่องที่นายเป็นผู้หญิงเนี่ยแหละ
แล้วก็นะ ฮิเดะคุง ฉัน ไม่มีทางเลือก
หมายความว่าไงเหรอ
จะคิดว่าฉันน่าจะเหมือนกับฮิเดะคุง ที่ทางบ้านจุนจ้านเร่งรีบให้หาคู่ให้เร็วที่สุด แต่จะให้แต่งงานกับคนที่ไม่รู้จักมันก็เสี่ยงเกินไปใช่ไหมล่ะ
ตัดสินใจแต่งงานด้วยเรื่องเบาๆแบบนี้จะดีเหรอ
เฮ้ย หากจริงจังกับชีวิตมากเกินไป ก็จะมีแต่ทำให้หนักใจเปล่าๆไม่ใช่หรือไง
มันก็อาจจะเป็นอย่างนั้น ในความเป็นจริง ตัวเลือกนั้นมัน ค่อนข้างเสี่ยงมาก เป็นเหมือนแมงมุมที่ห้อยลงมาจากใยโดยที่ไม่มีโอกาสให้หลบหนี หลังจากแยกกันสิบปี ยูคุง ยุยกะซัง เป็นรุ่นเดียวที่ฉันสามารถไว้ใจได้
นิสัยที่เวลาคิดอะไรแล้วจะชอบหยิบติ่งหูไม่เปลี่ยนเลยนะ
ลองนึกดูนิสัยแบบนี้ของฉันแล้ว มีเพียงแค่ยูคุงเท่านั้นที่รู้
นายรวบรวมความคิดเสร็จแล้วเหรอ
เออ
ถ้าอย่างนั้น
เดี๋ยวก่อน
เป็นฉันไม่ได้เหรอ
มันไม่ใช่ คำพูดพวกนั้น ฉันอยากจะขอให้ฉันได้เป็นคนพูด
เอ๊ะ
คาราซึมิยุยกะซัง ได้โปรด แต่งงานกับผมด้วยครับ
ค่ะ
จากนี้คุณจะต้องยุ่งวุ่นวายกันใหญ่เลยล่ะนะ
ค่ะ ฝากตัวด้วยนะคะ และเจอกันใหม่นะฮิเดะคุง
เออ ไว้เจอกัน
<laughs> เป็นไปตามแผน ไม่สิ มันเกินคาดเลยตั้งหาก ฮิเดะคุงเขา ฮิเดะคุงเขา พูดว่า ได้โปรด ขอแต่งงานกับผมด้วย ฮ่า ตอนที่ฮิเดะคุงพูดว่าฉันสวย ฉันพยายามที่จะไม่ยิ้ม แล้วก็ตอนที่เขาขอฉันแต่งงาน ฉันรู้สึกเหมือนจะเด็ดลงจากเวทีของคิโยมิสุเลย ตอนที่เขาบอกว่าเดี๋ยวก่อน ฉันนึกว่าเขาจะปฏิเสธซะอีก ช่วงเวลานั้น ฉันรู้สึกสิ้นหวังจริงๆ แต่หลังจากนั้น เขาก็ขอฉันแต่งงาน ความรู้สึกสิ้นหวังของฉันก็ลดฮวบไปในทันทีเลย ตอนนั้น ฉันเกือบอดไม่ได้ที่จะกรีดร้อง เพราะนั่นมันเป็นสิ่งที่สุดยอดที่สุดในชีวิตของฉัน แม่ขอบคุณลูกจริงๆ ที่ไม่ได้ปล่อยรอยยิ้มแปลกๆแบบนั้นออกไปจนถึงตอนนี้ ตั้งแต่ที่ลูกแยกกับเขาเมื่อสิบปีก่อน ลูกก็พูดว่าจะแต่งงานกับฮิเดะคุง แล้วก็ไม่ฟังที่คนอื่นพูด คุณแม่ ห้ามพูดเรื่องนี้ให้กับฮิเดะคุงฟังนะ เดี๋ยวเขาก็คิดว่าหนูเป็นผู้หญิงเอาแต่ใจกันพอดี แม่ก็ไม่ได้คิดที่จะพูดหรอก ธรรมชาติของฉัน ถ้าได้อะไรก็จะติดใจ ความรักที่ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ในตอนที่ฉันยังเด็ก ตอนนี้ มันหายไปหรือยัง หรือว่า มันร้อนแรงขึ้น แต่ว่า สำหรับฮิเดะคุง ฉันเป็นเพียงแค่เพื่อนสนิทเท่านั้น แต่แค่ ตอนนี้เท่านั้นแหละ ลูกจะทำยังไงเพื่อที่จะไม่ให้ผู้หญิงคนอื่นได้เข้าไปครอบครอง ทำไมท่าทางของลูกถึงดูมั่นใจขนาดนั้นกันล่ะ ตัดสินใจแล้ว มาทำตัวเท่ๆคูลๆต่อหน้าฮิเดะคุงกันเถอะ